สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุจิตามโนนะคะ ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นผู้จัดการของสหกรณ์การเกษตรสันป่าตองจำกัดนะคะ วันนี้จะขออนุญาตแนะนำนะคะ ร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตของสหกรณ์ของเรานะคะ ร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์การเกษตรสันป่าตองจำกัดนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลยี่หว่าอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ แรกเริ่มตั้งนะคะ ร้านค้าของเราตั้งมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2535 นะคะจวบจนปัจจุบันนับเวลาแล้วก็ได้อยู่ที่ 30 ปีนะคะ แต่เดิมนะคะร้านค้าจะเป็นร้านค้าขนาดเล็กนะคะ แต่ด้วยที่ว่ามีผู้มาใช้บริการเยอะนะคะ ทางคณะกรรมการนะคะ ก็เลยเล็งเห็นว่าทางสหกรณ์น่าที่จะมีการขยับขยายพื้นที่นะคะ ให้มีความกว้างขวางขึ้น จุดเด่นก็คือว่าเราตั้งอยู่ในย่านของชุมชนอำเภอนะคะสินค้าที่มีจำหน่ายนะคะ ในร้านค้าของเรานะคะ มีมากมายหลายชนิดนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะจำนวนสินค้าที่มีจำหน่ายในร้านสหกรณ์ก็จะมีอยู่ประมาณหมื่นกว่าชนิดนะคะ จุดเด่นนะคะจุดเด่นหรือว่าความพึงพอใจนะคะเนาะที่สมาชิกได้รับนะคะ อันแรกก็มองว่าถ้าหากว่าใครที่มาเป็นสมาชิกของสหกรณ์นะคะ ทุกครั้งที่ท่านมาซื้อสินค้านะคะท่านจะต้องบอกหมายเลขสมาชิกนะคะ ทางสหกรณ์ก็จะมีการสะสมยอดซื้อนะคะ สิ้นปีมาสหกรณ์มีกำไรนะคะ เราก็จะคืนนะคะ คืนกำไรให้กับสมาชิกในรูปแบบของเงินเฉลี่ยคืนนะคะ อันที่2นั่นก็คือสลิปใบเสร็จนะคะ ทุกๆสลิปนะคะที่มีมูลค่าตั้งแต่ 100 บาทขึ้นไปนะคะ สมาชิกสามารถที่จะนำมาลุ้นโชคกับทางสหกรณ์ได้นะคะ โดยเขียนชื่อที่อยู่นะคะ ระบุเบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะคะลุ้นโชคนะคะ เพื่อลุ้นรับรางวัลจากทางสหกรณ์นะคะ ทุกๆ 3 เดือน พร้อมกันนั้นนะคะ ในวันที่สมาชิกนะคะมาใช้บริการกับทางสหกรณ์นะคะ แต่ว่าในเป็นห้วงระยะเวลาที่ว่าเป็นช่วงเดือนเกิดนะคะ หรือว่าวันเกิดของสมาชิกใช่ไหมคะทางสหกรณ์ก็จะมีของขวัญนะคะ หรือว่าชุด gift set เล็กๆน้อยๆให้กับสมาชิก รวมถึงว่า จะมอบคูปองส่วนลดสินค้าให้กับสมาชิก เพียงแต่ว่าขอให้สมาชิกนั้นแสดงบัตรประชาชนนะคะ ว่าท่านมีวันเกิดวันนี้นะคะ นี่คือสิทธิพิเศษที่ทางสหกรณ์จะมอบให้กับสมาชิกของเรา อีกอันหนึ่งก็คือ ในการจำหน่ายสินค้านะคะ เราก็จะมีกำหนดว่าวันดีเดย์สำหรับสหกรณ์นะคะ เช่นว่าวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะคะ จะเป็นวันสหกรณ์แห่งชาติ ในวันนั้นนะคะ ทางสหกรณ์อาจจะจัดรายการโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ว่าสมมติว่าสมาชิกซื้อสินค้าครบ 500 ท่านจะได้รับคูปองส่วนลด 100 บาทโดยทันทีนะคะ โดยคูปองนั้นท่านจะต้องสามารถใช้จ่ายในวันนี้นะคะ สำหรับช่องทางในการจำหน่ายสินค้าของเรานะคะ เรามีหลากหลายชนิดนะคะ นอกจากอาจจะมาซื้อที่นี่ด้วยนะคะ นอกเหนือจากนั้นเราก็จะขายผ่านทางสื่อไอทีต่างๆนะคะเฟซบุ๊กไลน์นะคะต่างๆด้วยนะคะ การโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะ เราจะมีโบรชัวร์มีอะไรด้วยประกอบกับทางสหกรณ์เราจะมีคลื่นวิทยุเป็นของตนเองนะคะ ในคลื่น 92.75 เมกะเฮิรตซ์นะคะ ที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ให้เราด้วยนะคะ ขออนุญาตนำเรียนนะคะว่าในสมาชิกนะคะหรือว่าผู้ใช้บริการเรามีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะว่าทางคณะกรรมการดำเนินการของเรานะคะรวมถึงเจ้าที่สหกรณ์นะคะเราจะมีความรู้จักกับสมาชิกและผู้ใช้บริการในพื้นที่ที่ค่อนข้างมากนะคะดังนั้นตัวนี้มันจะเป็นจุดเด่นนะคะจุดดีที่เราสามารถที่จะโฆษณาสินค้านะคะหรือว่าเชิญชวนนะคะให้กับสมาชิกนะคะหรือว่าผู้ใช้บริการมาจับจ่ายซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ของทางสหกรณ์เราได้นะคะ สำหรับในส่วนของทางกรมส่งเสริมสหกรณ์มีโครงการลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านในจุดนี้นะคะสหกรณ์การเกษตรสันป่าตองจำกัดนะคะยินดีที่จะให้การสนับสนุนนะคะในโครงการนี้อย่างเต็มที่เพราะหนึ่งในนั้นนะคะลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านของทางสหกรณ์สันป่าตองก็มีนะคะเราก็จะสนับสนุนนะคะตั้งแต่ในด้านเงินทุนนะคะเพื่อไปประกอบในกิจการอาชีพนั้นนะคะ ในการซื้อสินค้ามาจำหน่ายนะคะนอกจากว่าเราจะซื้อจากบริษัทห้างร้านต่างๆแล้วนะคะเราก็จะมีการเชื่อมโยงเครือข่ายนะคะจากสหกรณ์ต่างๆนะคะเช่นสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่เชียงใหม่ลำพูนนะคะเราก็จะนำผลิตภัณฑ์ประเภทไข่ไก่นะคะหรือว่าเต้าหู้ไส้กรอกมาวางจำหน่ายด้วยรวมถึงในภาคของชุมนุมสหกรณ์การเกษตรภาคเหนือนะคะเราก็จะนำผลิตภัณฑ์ประเภทผักผลไม้นะคะมาวางจำหน่ายด้วยนะคะและประเภทสหกรณ์นะคะโคนมเชียงใหม่เราก็จะนำผลิตภัณฑ์ประเภทนม UHT นอกเหนือจากนี้นะคะในซูเปอร์มาร์เก็ตของเรานะคะเรามองเห็นว่าเราจะไม่วางจำหน่ายเฉพาะสินค้าของทางสหกรณ์นะคะแต่ว่าเราจะมองถึงลูกหลานเกษตรกรนะคะที่ผลิตสินค้านะคะหรือว่ามีสินค้าเราก็จะมีพื้นที่ให้วางจำหน่ายในส่วนหนึ่งทางสหกรณ์จะแบ่งให้กับสมาชิกนะคะมาทำการเช่าพื้นที่เพื่อจำหน่ายสินค้านะคะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะในพื้นที่เช่าสินค้าของทางสหกรณ์นะคะที่มีสมาชิกมาเช่าก็มีประมาณ80ล็อกนะคะ80คู่ค้ารายได้ส่วนหนึ่งนะคะก็จะได้จากค่าเช่าอีกอันหนึ่งนะคะเนาะในโครงการของภาครัฐนะคะ ก็มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินงานของทางสหกรณ์ด้วยนะคะเช่นทางสหกรณ์จะทำโครงการธงฟ้าและก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะที่เรามีให้บริการแล้วก็เชื่อมโยงกับโครงการภาครัฐ
สวัสดีครับผมนายชัยวิเศษดีสุวรรณครับประธานคณะกรรมการสหกรณ์การเกษตรสันป่าตองจำกัด อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ครับ จากการที่สหกรณ์เราเริ่มจดทะเบียนเป็นสหกรณ์การเกษตรสันป่าตองจำกัดนั้นตั้งแต่ปี 2518 จนปัจจุบันนะครับก็นับเป็นระยะเวลายาวนานในส่วนแผนกหรือว่าร้านค้าซูเปอร์ของเรานี้นะครับก็เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2535 นะครับ จนปัจจุบันเข้าร่วมกับโครงการร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตของสหกรณ์ของกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยก็มีพัฒนาการทำให้ร้านค้าของเราให้บริการกับสมาชิกของเรา 6,000 กว่าครอบครัว และมีชุมชนรอบข้างเข้ามาใช้บริการร่วมอีกประมาณ 4,000 กว่าครอบครัวนะครับ ก็ทำให้เป็นร้านค้าที่ได้รับความเชื่อถือจากสมาชิกและชุมชนของเรานะครับ ในด้านการบริการก็ได้รับการพัฒนาการขายจากทางกรมส่งเสริมสหกรณ์และมีคณะกรรมการ สหกรณ์การเกษตรสันป่าตองจำกัดนะครับ ในส่วนของอนุกรรมการแผนกซูเปอร์นะครับ ในการกำกับดูแลนโยบายในการขายสินค้าสมาชิกและชุมชนรอบข้างของเรามานะครับ พัฒนาการตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์กับชุมชนของเรานะครับ ในเรื่องของสินค้าคุณภาพ ราคายุติธรรมนะครับ และที่สำคัญก็คือผู้มาใช้บริการจะได้รับเงินเฉลี่ยคืนกันทุกปีครับ